بسم الله الرحمن الرحيم.
ท่านพี่น้องที่ ร่วมศรัทธาและอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ขอให้เราทั้งหลายนั้นได้รู้จักการชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์นั้นได้ ให้เราได้มีชีวิต และได้อยู่ร่วม ในสถานที่ที่มีเกียรติในวันนี้ ได้มาร่วมกันละหมาดในวันศุกร์ พร้อมกับการ รับฟังสิ่งที่เป็นคำสอนของศาสนาสิ่งที่เป็นบัญญัติของศาสนาต่างๆมากมายเพื่อที่จะ ให้เราเหล่านั้นได้นำไปปฏิบัติไม่มากก็น้อย ท่านพี่น้องครับ หลังจากที่เราได้มีโอกาสใช้ชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอน แน่นอนว่า เราก็ได้ประสบความสำเร็จกับบุคคลที่ ขยัน ตั้งใจ ทำคุณงามความดี และก็มีอีกหลายคนที่ ไม่ประสบความสำเร็จ ขาดทุนบกพร่อง เมื่อรอมฎอนจากไปแล้ว เราก็ยังมีชีวิตอยู่ในเดือนชะวาล สิ่งที่เราทราบกันก็คือซุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ ส่งเสริม ให้เราถือบวช ก็เรียกว่าบวชหก ถ้าเราปฏิบัติในสิ่งนั้นเราก็จะได้ภาคผลเท่ากับการถือศีลอด หนึ่งปีตลอดทั้งปี แต่ในวันนี้พี่น้องครับสิ่งหนึ่งที่เป็นซุนนะห์อีกอย่างหนึ่ง ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกได้สอน และโดยส่วนมากแล้วเราก็จะปฏิบัติกัน นั่นคือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งเสริมให้มีการสมรส แต่งงานนิกะห์ ในเดือนชะวาล เราจะเห็นพี่น้องของเราหลายคู่ นะครับได้มีการสมรสกันแต่งงานกันในเดือนชะวาล นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะว่าคนในยุคก่อน ในยุคสมัยญาฮิลียะห์เนี่ยก็จะเชื่อถือว่า คู่บ่าวสาวคู่ไหนก็แล้วแต่ที่มีการสมรสกันแต่งงานกันออกเรือนกันในเดือนชะวาล จะทำให้ชีวิตไม่มีความบารอกัตแต่งไปแล้วแตกแยกหย่าร้างกัน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยกระจัด ความเชื่อที่หลงผิดเหล่านี้ โดยการส่งเสริมให้มีการแต่งงานกันในเดือนชะวาลท่านพี่น้องครับท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวว่า ตะซาวะญะนีรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟีชะวาล วะบะนาฟีฟีชะวาลฟะอัยยุนิซารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกานะอะฮซาอินดะฮูมินนี หะดีษบทนี้เป็นการยืนยันจากท่านหญิงไอชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาบอกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์นั้นได้สมรสกับฉันในเดือนชะวาล และได้เริ่มต้นการใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกับท่านหญิงไอชะห์ในเดือนชะวาล และจะมีภรรยาคนใดของท่านรอซูลุลลอฮ์จะโชคดีไปกว่าฉันอีกท่านพี่น้องครับ นี่คือหนึ่งในสุนนะห์ ในเดือนชะวาล ฉะนั้น การแต่งงานการมีครอบครัว เป็นหนึ่งในสุนนะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดขึ้นมา เป็นบัญญัติของศาสนาอิสลามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติเอาไว้ เพื่อเป็นพันธสัญญาระหว่างผู้ชายกับผู้หญิง ให้เขาเหล่านั้นแสวงหาความสุข ตามหลักการศาสนาที่ได้วางเอาไว้อย่างถูกต้อง อัลลอฮฺตะอาลาได้วางกรอบ กฎระเบียบที่ชัดเจนเพื่อที่จะรักษาเกียรติ ระหว่างผู้ชายและกับผู้หญิง เพื่อต้องการที่จะให้เขาเหล่านั้นได้มีชีวิตคู่อย่างถูกต้อง ที่มีคุณธรรมที่มีศีลธรรม นะครับเพื่อรักษาวงตระกูลเกียรติยศของพวกเขาเหล่านั้น ฉะนั้นพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะมินอายาติฮิอัลคอละกะละกุมมินอันฟุซิกุมอัซวาจาลิตัสกุนูอิลัยฮาวะญะอะละบัยนะกุมมะวัดดะฮ์วะเราะห์มะอินนะฟีซาลิกะละอายาติลิกอมิยะตะฟักกะรุน ประการหนึ่งจาก สัญญาลักษณะ ทั้งหลายที่พระองค์นั้นก็คือหมายถึงว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้สร้างคู่ครองให้พวกเจ้า นะครับ ให้แก่ตัวของพวกเจ้าเองเพื่อพวกเจ้านั้นจะได้มีความสุขในการใช้ชีวิต เพื่อที่จะให้มีความรักใกล้กันเมตตาซึ่งกันและกัน ในในระหว่างของพวกเจ้าและแท้จริงแล้วเช่นนี้แหละก็ย่อมเป็นสัญญาณหนึ่งให้แก่ พวกเจ้าจะได้ใคร่ครวญได้ทบทวนท่านพี่น้องครับ อัลลอฮ์ได้สร้างเรามา แล้วก็ได้สร้างคู่ครองเรามา เพื่อที่จะให้ ผู้ชายและก็ผู้หญิง ได้มีชีวิต ที่มีความสุขฉะนั้นชีวิตที่มีความสุข จะต้องผ่านการแต่งงานตามกฎของอิสลาม ตามสุนนะห์ของท่านนบี เราจะเห็นได้ว่า ใครก็แล้วแต่ที่เขาอยู่กัน ไม่ได้ปฏิบัติตามหลักการศาสนาไม่ได้แต่งงานกันไม่ได้นิกะห์กัน นะครับพาหนีกันไป บางคนครอบครัวอยู่กันมา ลูกโตแล้วก็ยังไม่ได้นิกะห์กันมีไหมมี ฉะนั้น การเริ่มต้นชีวิตคู่เราอยากจะสร้างครอบครัวให้กับลูกสาวของเราให้กับลูกชายของเราเราก็จะต้องเริ่มต้นด้วยกับความบารอกัตตามที่นบีได้บอกเอาไว้ ฉะนั้นปัญหาของครอบครัวปัญหาของชีวิตคู่ที่มันมีเยอะมากมายในปัจจุบันที่ แตกแยกกันที่ทะเลาะกันลูก ไม่ได้อยู่ในกรอบของศาสนาเพราะว่าเราเริ่มต้นชีวิตให้กับลูกสาวของเราไม่ได้เป็นการปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ ฉะนั้นอายะห์ที่อัลลอฮ์บอกว่า จะทำให้พวกเขามีความสุขและจะเกิดความเมตตาซึ่งกันและกันในระหว่างหมู่ของพวกเจ้านั้นจะต้องมาจากการแต่งงานที่ถูกต้องด้วย วันนี้เราต้องลองย้อนลองย้อนกลับไปดูว่าชีวิตที่มันมีปัญหาในทุกวันนี้เนี่ย ตอนที่เราแต่งงานเนี่ย เราได้ปฏิบัติตามหลักการศาสนาถูกต้องหรือไม่ หรือว่าเราอยู่กินกันมาจนกระทั่งว่าไม่รู้ว่าอะไรเป็นหลักการของศาสนาอะไรผิดอะไรถูก ไม่ได้สนใจในเรื่องนี้ ปัญหาชีวิตมันก็เกิดพี่น้องครับความเราะห์มัตความเมตตามันก็ไม่มีในการใช้ชีวิต ฉะนั้นแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอันนิกาฮุอันนิกะห์มินซุนนะตี การแต่งงานการนิกะห์เนี่ยเป็น วิถีเป็นแบบฉบับมาจากฉัน ฟะมันลัมยะมันบิซุนนะตีฟะไลซะมินนี และใครที่ไม่ได้ปฏิบัติตาม ไม่ได้แต่งงานไม่ได้นิกะห์กัน คนเหล่านี้ ไม่ใช่พวกของฉัน นะครับมันอาจจะดูเป็นคำพูดที่รุนแรงแต่พี่น้องครับพี่น้องลองนึกดูดีว่า นี่คือ อิสลามที่ได้วางกรอบเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาต่างๆมากมายตามมา บางคนไปเอาคนพุทธเข้ามา เอาพี่น้องคนอื่นที่ไม่ใช่มุสลิม ไม่ได้เอามาเรียนไม่ได้เอามาสอนไม่ได้เอามาที่สุเราะห์เลยมาเรียนให้มันเป็นขั้นเป็นตอน มีลูกมีหลาน อพอ หย่าร้างกัน ลูกก็ไปกับพ่อไปอยู่กับศาสนาอื่น ไม่ได้รู้จักอิสลาม นี่คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นจนทุกวันนี้พี่น้องครับ บางครั้ง เราเป็นมุสลิมเราไปเอาเขามาเข้าอิสลาม เราก็ไม่ได้สนใจเขาละทิ้งเขา ไม่ได้พาเขาไปเรียนให้มันถูกต้อง ปัญหาที่มันเกิดขึ้น ลูกติดยา ลูกไปทำซีนากับคนอื่น ไปใช้ชีวิตโดยที่เขาเหล่านั้นไม่รู้จักศาสนาเลย ฉะนั้นพี่น้องครับเราต้องช่วยเหลือกันโดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ นะครับ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ จะต้องคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ให้มากที่สุด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ายามะชะรัชชะบาบ มานิสตะตออะมินกุมุลบะอะฟัลยะตะซะวัจ โอ้บรรดาคนหนุ่มสาวทั้งหลาย ใครที่มีความสามารถ ทางด้านทรัพย์ มีความสามารถ ที่จะแต่งงานให้แต่งงาน ฟะอินนะฮูอะกัฎุลิลบัศรวะอัห์ซะนุลิลฟัรจ การแต่งงานนั้นมันจะช่วยลด สายตาของพวกเจ้า ช่วยรักษาอวัยวะเพศของพวกเจ้า ท่านพี่น้องครับ บางครั้งเนี่ย เวลาเราเห็นลูกของเรามีความพร้อมอยากจะแต่งงาน เราก็จะนึกถึงว่าแต่งไปแล้วจะทำอะไรกิน แต่งไปแล้วจะทำอะไรเลี้ยงครอบครัว นี่คือสิ่งแรกที่คนเป็นพ่อเป็นแม่นึกถึง แต่เราไม่ได้นึกถึงว่าถ้าไม่แต่งให้มันเนี่ย มันจะไปทำซีนากันตอนไหน มันจะไปนอนกันตอนไหน มันจะไปมีลูกก่อนแต่งกันตอนไหนเราไม่ได้กลัวตรงนี้แต่เรากลัวว่า จะไม่มีอะไรกินจะไม่มีอาชีพ เรากลับกลัวในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประกันว่าอัลลอฮฺจะให้ริสกีกับพวกเขาแต่งงานกับคนดี พี่น้องครับ อัลลอฮฺจะประทานปัจจัยยังชีพให้เขา การแต่งงานคือกุญแจหนึ่งที่จะอัลลอฮฺตะอาลาจะประทานปัจจัยยังชีพ แต่เรากลับไปกลัวว่าถ้าลูกเราแต่งไปแล้วลูกสาวเราจะมีอะไรกิน บ้านก็ยังไม่มีรถก็ยังไม่มี นะครับเรากลัวสิ่งนี้มากกว่าการละเมิดบัญญัติของอัลลอฮ์ในเรื่องของการทำซีนา อีกอย่างหนึ่งพี่น้องครับ บางครั้งเนี่ย คนเป็นพ่อเป็นแม่หรือญาติพี่น้อง นะครับมีปัญหากันเรื่อง มหัด ค่าสินสอด หะดีษบทหนึ่งนบีบอกว่า ตุงกะฮุลตุงกะฮุลมัรอะห์ลิอัรบะอะห์ ลิมาลิฮาวะลิฮะซะบิฮาวะญะมาลิฮาวะลิดีนิฮา ฟัสฟัสบิซาติดดีนตะริบัตยะดาก ผู้หญิงเนี่ยจะถูกแต่ง ถูกสมรสด้วยกับ สี่ประการหนึ่งทรัพย์ของนาง สอง ชื่อเสียงก็เรียกว่าตระกูลของนาง แล้วก็สามความสวยของนางสุดท้ายสี่ศาสนาของนาง แต่นบีบอกว่า จงเลือก แต่งกับสตรีที่มีศาสนา อยู่ในตัวของนาง แล้วมือทั้งสองของท่านนั้นจะมีโชค พี่น้องครับ แต่ปัจจุบันนี้เรามองกลับกัน นะครับ เวลาเราจะไปขอลูกสาวบ้านไหนเวลาเราจะมีลูกเขยบ้านไหน เราก็จะมองว่ามีสตังค์เท่าไหร่มีรถไหมมีบ้านไหม มี ชาติตระกูลไหม นี่คือสิ่งที่นบีกล่าวไว้ทั้งหมด ศาสนาเรามองไว้ทีหลังเลย ศาสนานี่เรามองหลังสุดเลย พี่น้องครับถ้าพี่น้องมองศาสนาเป็นสิ่งแรกพี่น้องจะได้ทั้งสามประการสี่ประการที่นบีกล่าว ความสวยของนาง อยู่ในศาสนา ชาติตระกูลของนางก็อยู่ในศาสนาทรัพย์ของนางก็ได้มาจากศาสนา แต่ถ้าเรานี้ถ้าเรามองความสวยความงามชาติตระกูลนั้น มันก็จะทำให้ศาสนาหมดไป แต่เมื่อใดก็ตามที่พ่อแม่ มองลูกเขยมองลูกสะใภ้ เริ่มต้นด้วยกับศาสนาพี่น้องครับพี่น้องก็จะได้ทุกประการ ไม่ได้ในโลกนี้อาคิเราะห์ได้แน่นอน วันนี้เราต้องมองว่าลูกสะใภ้เราละหมาดไหม ลูกเขยเรา มาสุเราไหม เขาอยู่ในหลักการของศาสนาไหมถึงเวลาเขาไปละหมาดไหม นี่คือสิ่งที่ พ่อแม่จะต้องเลือกให้กับ ลูกชายและก็ ลูกสาวของเรา ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันฉะนั้นเราอยากจะทำให้ชีวิตคู่เขามีความบารอกัต เราต้องเริ่มต้นด้วยกับศาสนา ไม่ใช่เริ่มต้นด้วยกับความรวย เริ่มต้นด้วยกับชาติตระกูลเริ่มต้นด้วยกับความสวยเพราะสิ่งเหล่านี้มันจะสลายไป เพราะตอนตายไปนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่มีค่าอะไรเลยพี่น้องครับ มีแต่ศาสนาเท่านั้นแหละ และอีกปัญหาหนึ่งพี่น้องครับ บางคู่ มีการสู่ขอกัน ตกลงกันไม่ได้ มาฮัด เกินความสามารถของฝ่ายชาย มีเยอะไหมมีเยอะมากบางครั้งพ่อแม่ ยินยอมแต่ญาติไม่ยอม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าค็อยรุนนิกะห์ ไอซารุฮู นิกะห์ที่ดีที่ประเสริฐคือการทำให้ง่าย ไม่ใช่ทำให้ยาก ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดในสำนวนแบบนี้ต้องการที่จะบอกให้เราได้รับทราบว่าชีวิตจะมีความบารอกัตจากคู่บ่าวสาวก็คือ จะต้องไม่กำหนดค่าสินสอดเกินความสามารถของฝ่ายชาย จนสร้างความยากลำบากไปติดหนี้เข้ามา หรือจนกระทั่งเกิดความ ไม่ตกลงกัน ท่านพี่น้องครับบางครั้ง พ่อแม่ของเจ้าสาว ตีราคาสินสอดเหมือนกับสินค้า บางครั้งพ่อแม่เนี่ยยินยอมนะแต่ญาติไม่ยอมเพราะว่าญาติฉันตก อย่างละสิบ กลัวจะน้อยหน้าเขา วันนี้คือสินสอดกลายมาเป็นตัวสินค้าที่ ฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยมาตั้งราคาจบแพทย์ต้องเท่านี้นะ จบวิศวะต้องเท่านี้นะเป็นครูบรรจุแล้วต้องเท่านี้นะ พี่น้องครับ การเริ่มต้นแบบนี้จะทำให้ชีวิตของเขาไม่มีความบารอกัต เพราะว่าเขาไม่ได้มองถึงศาสนา คุณค่าว่าเขาละหมาดหรือไม่เขาคุมฮิญาบหรือไม่ เขาอยู่ในหลักการของศาสนาหรือไม่นี่แหละคือสินสอดที่มันมีราคาแพงแพงมากกว่าจบแพทย์จบวิศวะ วันนี้ถ้าหากว่าเราอยากจะให้ลูกสาวของเราอยากจะให้เขามีชีวิตคู่ครองที่มีความจำเริญมีความบารอกัตพี่น้องครับ เราอย่าตีราคาสินสอดจากลูกสาวของเรา ต้องจบนั่นจบนี่ มีตระกูลดังมีตระกูลแบบนี้ นี่ไม่ใช่หลักการของศาสนาอิสลาม ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาผู้ร่วมอีมานต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย มีผู้หญิงคนหนึ่ง มาขอให้ท่านนบีเนี่ยต้องการที่จะเสนอตัวแต่งงานกับนบี และปรากฏว่าในสถานที่ตรงนั้น มีผู้ชายคนหนึ่ง พอผู้หญิงคนนี้เสนอที่จะแต่งงานกับท่านรอซูลุลลอฮ์ ผู้ชายคนนั้นได้ยินบอกว่าท่านนบี แต่งคนนี้ให้กับฉันได้ไหมนบีก็บอกว่ามาอินดะกะ ถ้าฉันจะแต่งให้ท่านเนี่ยท่านมีอะไรไหม มีสินสอดไหม มีของกำนันที่จะมอบให้นางไหม มาอินดิชัยผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าฉันไม่มีสิ่งใดเลยนบีก็บอกว่า อิซฮับฟันตะมิสวะลาคอติมันมินหะดีดไปหามาแม้กระทั่งแหวนเหล็กสักวงหนึ่ง ผู้ชายคนนี้ก็กลับไปหามาปรากฏว่าไม่พบอะไรเลย มีแค่ผ้าผืนเดียว นะครับปรากฏว่าพี่น้องครับท่านนบีก็บอกว่า ผ้าชิ้นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะปกปิดเอาเราะห์ของผู้หญิงคนนี้ได้คือไม่สามารถที่จะเป็นมะฮัดได้ สุดท้ายเลยพี่น้องครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า มาซา มาอะกะมินันกุรอาน จำกุรอานไหม ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าจำกุรอานก็อ่านกุรอานให้กับท่านรอซูลุลลอฮ์ฟัง และนบีก็บอกว่า อัมลักนากะฮะ บิมามาอะกะมินันกุรอาน เธอเนี่ยท่านเนี่ยได้ครอบครองผู้หญิงคนนี้ด้วยกับอัลกุรอานนี่คือความง่ายดายของการแต่งงาน นะครับเป็นหนึ่งใน เรื่องราวที่บอกให้เราได้รับรู้ว่าการแต่งงานที่มีความบารอกัตนั้นไม่ใช่การตั้งสินสอดตาม ที่เราปรารถนาที่ในเรื่องของจบคนนั้นจบตรงนี้ต้องเอาแบบนี้ จนกระทั่งสร้างความยากลำบากและจนกระทั่งเกิดไม่มีความบารอกัต นะครับ พี่น้องครับ มีผู้ชายคนหนึ่ง นะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามผู้ชายคนนี้ว่าถ้าท่านจะแต่งกับคนเนี้ยลูกสาวคนเนี้ย ท่านมีความพอใจไหม ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าฉันมีความพอใจ และนบีก็ถามผู้หญิงอีกอีกอีกฝ่ายบอกว่าถ้าจะแต่งกับผู้ชายคนนี้มีความพึงพอใจไหมทั้งสองคนมีความพึงพอใจซึ่งกันและกันและนบีก็แต่งให้ นิกะห์ให้ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องครับ ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีมะฮัด แต่งไปก่อนยังไม่มีมะฮัด ปรากฏว่าสามีของนางเนี่ยเสียชีวิตในสงครามฮุดัยบียะห์ ในปีที่หก หลังจากกลับมาเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็ไปบอกกับท่านนบีบอกว่าตอนที่ สามีของฉันมาหาฉันเนี่ยนะครับ เขาเนี่ยยังไม่มอบมะฮัดให้กับฉันเลย เสร็จแล้วพี่น้องครับ หลังจากสงครามฮุดัยบียะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะมอบ ทรัพย์เฉลยให้กับผู้ที่ร่วมรบผู้ที่เสียชีวิตในการช่วยเหลือ นบีก็เอาเนี่ยทรัพย์ของผู้ชายคนเนี้ยที่มีส่วนได้จากทรัพย์เฉลยจากสงครามฮุดัยบียะห์เนี่ยมอบให้กับผู้หญิงคนนี้ประมาณหนึ่งแสน นะครับนี่คือความง่ายดายสิ่งที่เป็นการบอกให้เราได้รับทราบว่ามะฮัดสินสอด ในสมัยก่อนนั้น ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพยายามที่จะทำให้มันง่ายได้แต่มาในยุคเราเนี่ยจะพยายามสร้างความยากลำบากสร้างเพดานสร้าง คุณค่าจนกระทั่งว่า ฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยไม่สามารถที่จะมาสู่ขอผู้หญิงได้ ตั้งหลักเกณฑ์มากมายซึ่งไม่ได้อยู่ในกรอบของศาสนาฉะนั้นให้เราจำไว้ว่าพ่อแม่ของ ลูกสาวไครุนนิกะห์ไอซารูฮูนิกะห์ที่ดีที่ประเสริฐคือการทำให้มันง่าย ให้มันมีความบารอกัต นะครับอย่าใช้ลูกสาวของเราเป็นตัวสินค้าในการประเมินราคาสินสอด นะครับจนเลยจนเลยเถิดฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกถามจากผู้ชายคนหนึ่งบอกว่า ไอยมาลินนัตตะขิด ทรัพย์แบบไหนที่เราควรจะครอบครองนบีบอกว่าลิยัตตะขิดอะฮะดุกุมกัลบันชากิรอ คนที่มีหัวใจในการขอบคุณ วะลิซานันซากิรอลิ้นที่รู้จักการรำลึกถึงอัลลอฮ์ วะซาวญะตันตุอีดูฮูอะลาอัมริลอาคิเราะห์และภรรยาที่ ช่วยเหลือในเรื่องอาคิเราะห์ หาภรรยาที่มีศาสนา และเขาก็จะช่วยเหลือเราในเรื่องอาคิเราะห์ แต่เราก็มองว่าเราต้องหาภรรยารวยภรรยาเก่งทำงานดีมีเงินเดือน แต่เราไม่ได้มองถึงโลกอาคิเราะห์เลย หาภรรยาที่เตือนสามีไปละหมาด หาสามีที่เตือนภรรยาให้คลุมศีรษะเวลาออกจากบ้าน นี่แหละคือสิ่งที่ทรัพย์ที่เราควรจะครอบครอง ท่านพี่น้องที่ กำลังจะแต่งงานหรือว่าครอบครัวใดที่กำลังจะ ให้ลูกสาวลูกบ่าวแต่งงานพี่น้องครับให้เลือกสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาคือศาสนา เมื่อเรามีศาสนาให้กับเขา ทรัพย์ ความมีเกียรติสถานะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานให้แก่เขาเอง โดยที่เราไม่ต้องไปแสวงหา พี่น้องครับพี่น้องดูตัวอย่างมากมายในอดีตพี่น้องดูภรรยาของท่านนบีอายุบอะลัยฮิสสลาม รวย มีลูก มีปศุสัตว์มีทุกอย่างแต่วันหนึ่งที่อัลลอฮ์ทดสอบจนไม่เหลืออะไรเลย นะครับอัลลอฮ์ทดสอบนบีอายุบจนไม่เหลืออะไรเลยพี่น้องครับ แต่อะไรครับภรรยาที่มีความอดทนภรรยาของท่านนบีอายุบที่ชื่อว่ารอห์มะห์นั้น ยืนเคียงข้างสามีของนางยืนหยัด พี่น้องครับ จนกระทั่งว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคืนกลับให้ทุกอย่าง ภรรยาที่เคยตัดผมไปขายเพื่อที่จะมาแลกกับอาหารให้กับสามีของตัวเอง นะครับ วันนี้ถ้าเราเห็นสามีของเราล้มละลายไปหาสามีใหม่ แต่เมื่อใดก็ตามพี่น้องครับถ้าพี่น้องเลือก ลูกสะใภ้ ให้กับลูกชายเราที่มีอีมาน เขาก็จะอดทนเวลาถูกทดสอบเขาก็จะขอบคุณเวลาเขาได้ เวลาเขาทำผิดซึ่งกันและกันเขาก็จะเตือนซึ่งกันและกันนี่คือภรรยาที่มีศาสนานั่นเองท่านพี่น้องครับ ภรรยาของอุมมุดะฮดา สามีไปบริจาคสวนอินทผลัมหกร้อยกว่าต้นโดยที่ไม่บอกภรรยาสักคำหนึ่ง หลังจากที่บริจาคไปแล้วพี่น้องครับนบีบอกว่าฉันไม่เคยเห็นสวนอินทผลัมคนใดที่เยอะ มากที่สุดในสวนสวรรค์เท่ากับอบูดะฮดาอบูดะฮดากลับไปที่สวน ไปเรียกภรรยาออกมาจากสวนบอกว่าสวนนี้ ฉันได้บริจาคไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว ภรรยาไม่บ่นสักคำหนึ่งพี่น้องครับ ถ้าเป็นเราล่ะครับพี่น้อง ให้เขาทำไม ให้เพราะอะไร เขาไม่ใช่ญาติเรา ให้แล้วเราได้อะไร นี่คือคำถามแต่ภรรยาของอุมุดาดาบอกว่าการค้าของท่านนั้นได้กำไรแล้ว นี่คือภรรยาที่มีอีหม่านภรรยาที่ศรัทธาและเชื่อมั่น ไม่ว่าชีวิตของเขาจะเกิดขึ้นอะไรก็แล้วแต่พี่น้องครับถูกทดสอบมากแค่ไหนก็แล้วแต่เขาก็จะอดทนและขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องครับท่านหญิงคอดียะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮา ภรรยาที่รวย และเป็นภรรยาคนแรกภรรยาที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรักมากที่สุด แม้กระทั่งท่านหญิงไอชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาถึงกับอิจฉา ในการแสดงความรักของนบีที่มีต่อท่านหญิงคอดียะห์ พี่น้องรู้ไหมว่า ทุกครั้งที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดถึงท่านหญิงคอดียะห์ ท่านหญิงไอชะห์ก็จะอิจฉามาก แต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอะไรครับ ทำไม ฉันเนี่ยถึงรักท่านหญิงคอดียะห์มาก สาเหตุของการเสียชีวิตของท่านหญิงคอดียะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาพี่น้องครับและทิ้งความสุขสบายไปอยู่ในหุบเขา เชฟอบีตอเลบจนกระทั่งว่านางนั้นต้องกินหญ้ากินใบไม้ ระยะเวลาสามปีด้วยกัน ทำไมนางถึงยอมทำแบบนี้เพราะว่าอีมาน รักท่านนบีช่วยเหลือท่านนบียอมทิ้งความร่ำรวย การค้าขายของนาง และนางก็เสียชีวิตหลังจากนั้น อันเนื่องมาจากความอดอยากพี่น้องครับ นี่คือภรรยาที่มีอีมาน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดให้กับท่านหญิงไอชะห์ฟังบอกว่า นางเนี่ยได้อีมานต่อฉันในวันที่คนอื่นปฏิเสธ ท่านหญิงคอดียะห์นั้น ได้เชื่อในสิ่งที่ฉันพูด ในวันที่คนอื่น บอกว่าฉันเป็นคนโกหก นางนั้น เป็นผู้หญิงที่ช่วยเหลือฉันในวันที่คนอื่นตัดขาด และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้ ลูกกับฉัน กับนางแค่เพียงคนเดียว ท่านหญิงคอดียะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาสามารถที่จะให้ลูกกับท่านนบีได้ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีอยู่ครั้งหนึ่งมาหา ญิบรีลอะลัยฮิสสลามมาหา แล้วก็บอกว่า เวลานางเดินมาหาท่านนั้น ในมือของนางนั้นก็จะมีแกง มีเครื่องดื่ม และเมื่อนางมาหาแล้ว ฉันฝากสลามถึงนางด้วย และแจ้งข่าวดีแก่นางบอกว่า วะบัชชิรฮา บิบัยตินฟินญันนะมินกอซบินวะลาซะกบิน ฟีฮิวะลานะซับ รางวัลที่ท่านหญิงคอดียะห์ ได้รับ ญิบรีลมามาฝากสลามและก็แจ้งข่าวแก่นางบอกว่า นางนั้นจะได้อยู่ในสวนสวรรค์ที่ทำจากไข่มุกและก็ทับทิม ในนั้น จะไม่มีเสียงเอะอะโวยวายจะไม่มีความเหน็ดเหนื่อยมีแต่ความสุขสบาย อันเนื่องมาจากว่าชีวิตของท่านหญิงคอดียะห์ที่คอยรับใช้สามีของนางคือท่านรอซูลุลลอฮ์เต็มไปด้วยความยากลำบากและการต่อสู้และนางก็เสียชีวิตอันเนื่องมาจากความอดอยาก ในการอยู่เคียงข้างท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านพี่น้องครับนี่คือชีวประวัตินี่คือรูปแบบของการเลือกภรรยาที่ มีอีมานมีศาสนาแล้วเขาก็จะช่วยเราเหลือเราในดุนยาและอาคิเราะห์ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราทั้งหลายนั้น ได้ มีคู่ครองที่มีอีมานมีลูกหลานที่อยู่ในกรอบของศาสนาและมันก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความบารอกัตในการดำเนินชีวิตและก็จะทำให้ครอบครัวญาติพี่น้องมีความดีงาม ทั้งโลกนี้และก็โลกหน้า